แม่แม่
เอามา
เอา
ไอ้มา
ไปแล้วแม่แม่เอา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 โอ้โอ้ดัมโบ้ก็ไม่ยอมนะแม่แม่เอา เราจะพาดัมโบ้ไปอาบน้ำไปกินน้ำนะคะ ไปเลย ดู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  ควาญอ้วนนะ เอ้ยโอ้ยหนูไปแล้วไปแล้วแม่แม่ ไปแล้วนะ ไปแล้ว สามหนุ่มนะคะกินน้ำพร้อมกันเลย สามหนุ่มเลยนะคะ โอ้โห นะคะแม่แม่ ไปลงตรงนู้นนะคะมันถึงไม่ชันนะคะ ดูดู ป้าดโบกอะ สูงอยู่ได้ เกือบซ้ำน้ำแตงเหรอ โอ้ พายดัมโบ้ กับสีดออ้วนนะคะ
พายน้ำแตงสีดอมอส
อ๋อพายน้ำแตงกับสีดอมอดปะ
พายภูผาสีดอกอก
พาย <laughs> พายภูผากับสีดอกอกนะคะ พาน้องช้าง น้องๆช้างเดินเร็วนะคะ น้องไปเดินไม่ทันนะคะ <laughs> โอ้ โบวิ่งเลย ดัมโบ รอหน่อย
ช่วงนี้เนี่ยจังก็ลง
กลับมากลับมา
เอาผมไปกินน้ำหลักครับก็เลยบ่ฮู้ครับผม
โอ้คนหวันบ่ค่อยขี่ช้างลงน้ำก็เลยบ่หูจ้ะ
เวลาก็เป็นตะเกียบสิ
<laughs> ให้ได้ลูกน้องลงเนาะ นี่นะคะแม่
แล้วลงดูอยาว่าบาปเราไป
สามหนุ่ม
นี่แหละจริงก็บาทแล้วเลยขี่สารลงสีหลังไม่ใช่
อ๋อ ตักดื่ม <laughs> ตักดื่มนะ ดัมโบ้นี่ต้องพูดไทยใช่ไหมถึงจะรู้เรื่องใช่ไหมคะ
อ๋อพี่พี่
อ๋อ
อ๋อพี่ อ๋อพี่
โอ้ พี่แตงก็กินน้ำอยู่ได้มื้อนี้
โอ้ยแตงกว่าได้หมด อันนั้นโบนี่โบว่าสั้นมาสั้นว่าคอยบ่คอยมันเต้นขึ้น เรามันคอย
ดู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 อ๋อ เอ้ย นี่ค่ะแม่ ดูดูดูอ๋อฮะฮะ อ่า นี่นะคะแม่
ลูกชายแม่ ไม่กล้าเล่นน้ำแดง
อ๋อลูกชายแม่ไม่กล้าเล่นน้ำแรงนะคะ เล่นเบาๆนะคะ
อ๋อนี่
อืม อืม โอ้พี่แตงมุดเลยโอ้ เอาโอ้นอนด้วยนะแม่ดูดูดูพี่แตง ดัมโบ้นอนเหมือนพี่แตงหน่อย ภูผากระมุดนะคะ อ๋อ ถูให้หน่อย ปอนมอสถูให้พี่แตงหน่อย ดูดูนะ ดัมโบ้พาควาญอ้วน ไปหลัง เอา ไปนะพี่แตง เอาขึ้นขึ้น อึบ เออ โอ้ ดัมโบ้เล่นน้ำสนุกสบายตัวนะคะ อ๋อ
หากินยังไงบ้างครับ
เอาพี่แตงเห็นยังไง เอา
โอ้คือระบบครับคือระบบนะเฮ้ย
ดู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 โอ้ดัมโบ้ขึ้นได้ก่อนแล้วโอ้ยนุ่น โอ้ พี่แตงโบขึ้นเลยดัมโบ้ขึ้นก่อนโอ้
เออ
ดัมโบ้กับควาญอ้วนนะคะ
นี่
เห็นทางทานั่งที่ทานั่งเนี่ย ทานั่งทานั่ง
อ่ะ
นี่เห็นมีน้ำพอดีนี่ เห็นท้ายมันอยู่ใต้ท้าย
ทางไหน
ทานั่งนั่ง
แต่ทางนี้น่ะชัด
เดี๋ยวเราหาขึ้นมาก่อน
ไหนรอหนุ่มภูผาก่อนนะคะนี่
นั่งเลยทานั่งเลย
โอ้มาดูภูผาขึ้นจะขึ้นยังไงเอ้า เออ เออ นี่ขึ้นได้แล้ว
เห็นน้ำไหมเห็นอยู่
เห็น
น้ำไหม
นี่นะเอาแม่
อันเล็กกัน ลองเลย
อ่ะ
ไอ้นี่มันจับหาง
เดินต่อแถวบ่เดินต่อแถวเออเดิน ไปแล้วนะ
กันเลยวะไหววะ
แม่
อ๋อ
เอา
ไอ้เอา
ไปแล้วแม่เอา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 โอ้โอ้ดัมโบ้ก็ไม่ยอมนะแม่เอา ภูผาวิ่งเร็วกว่าแล้วแม่โอ้ยไปแล้ว ภูผากับดัมโบ้นะคะโอ้หนุนไปแล้วนะคะโอ้ยดัมโบ้ไม่ทันภูผาเลยเอ้าพี่แตงไปแม่
เป็นหน้าซ้ายเสมอเนาะ
คุณนายชายเสมอ โอ้ ดัมโบ้ก็วิ่งเก่งนะแม่ แต่ไม่ผิวเท่าภูผานะคะ สงสัยหนักควาญอ้วนหรือไงนี่ น้องปายว่าน่าดัมโบ้น่าจะหนักนะคะ วิ่งไม่ออกนะคะแม่
เอาไปที่บ้านถอนหัวกัน
หอบเป็นไหมอ๋อพี่ผาหอบไปแล้ว น้องดัมโบ้หอบ เนาะ หอบไม่เป็นนะ เอา ดูแม่ดู โอ้ แม่เด็กก็บ่ออก <laughs> โอ้ พวกวันนี้ ได้ทุกภาษา นะคะแม่ วันนี้อยู่หลักนี้เด้อดัมโบ้
ครับพี่แจงด้วยครับพี่ครับผมครับพี่แจงด้วยครับพี่
ขอบคุณค่ะพี่น้ำแตงนะคะที่หอบ
ครับพี่แจงที่เอาย่ามาให้กินครับ
ขอบคุณพี่น้ำแตงที่หอบหญ้ามาให้น้องดัมโบ้นะครับ
เฮ้ยเอาไป
นะคะแม่
ไป
วันนี้ดัมโบ้กับความจำเป็นของเขานะคะ <laughs> ดัมโบ้กับความจำเป็นนะคะ อยู่นี่นะคะ อยู่ใกล้ๆกับพี่แตง แตงอยู่หลักโน้นดัมโบ้อยู่หลักนี้นะคะแม่ เรามาดู ตรงภูผาเฮาจักหน่อย นี่ อะไรล่ะ หมดแล้วจะใส่
สวัสดีครับรอเร็วขาครับครับรอครับ
โอ้
ขาดิขาขา
โอ
กราบด้วยกราบก้ราบกราบกราบตรงนี้กราบกราบ
ดูนะแม่ดู
กราบตรงนี้กราบดิกราบดิกราบกราบกราบดิกราบกราบดิดิ
โอ
ตรง้นั้น นี่นะนี่นะนี่
สำหรับคลิปนี้ก็
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์
ทีมงานช้างวัฒนธรรมแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทีมงานช้างวัฒนธรรมมากๆเลยครับผมเดี๋ยวไปกินข้าวเช้าก่อนครับผมหิวข้าวแล้วครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ